ผมมาดูบ้านครับผมมาดูแบบบ้านสวยครับผมบ้าน โครงการครับผม ครับผมเดี๋ยวเขาไปดูข้างใน ใครสนใจกับมาเบิ่งแบบตัวอย่างเลยครับผมอยู่ เขาเรียกอยู่ การเคหะครับผมอยู่ บ้านเอื้ออาทรครับผมอยู่ทางไปสายสีของครับผมเลยโรบินสันสุรินทร์มานิดหนึ่งครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับผม แบบบ้านครับผมโครงสร้างบ้าน นี่ครับ อยู่เลยโรบินสันมานิดเดียวครับผม สี่แยกสลักไดอยู่ตำบลสลักไดครับผมอำเภอเมืองครับ อันนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องรับแขกมั้งนี่ครับใหญ่ๆนี่ ห้องรับแขกครับผมดูครับโอ้ สวยครับ นี่ก็น่าจะเป็นประตูครับผม ครับสวยงามครับผม ใครสนใจก็มาชมได้ครับผม ครับโครงการบ้านครับ มาชมมาดูเป็นตัวอย่างได้ครับ ห้องนี้ห้องใหญ่กว้างมากเลยครับ พื้นที่ ก็ประมาณ50 กว่าตารางวาครับผม ก็มีห้อง อันนี้เป็นห้องโถงใหญ่ครับผมห้องแล้วก็มีข้างบนมีบันไดมี2ชั้นครับ ห้องตรงนี้ ครับสวยอันนี้เป็น บ้านตัวอย่างนะครับผมพอดีขออนุญาตครับเจ้าที่เขา ขอมาชมมาดูครับผม ก็มาดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นห้อง ใต้บันไดครับผม ก็ ห้องน้ำครับ ข้างล่างจะมีห้องน้ำมีอะไรด้วยครับ มีห้องน้ำแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นห้อง ข้างล่างครับผมมีห้องหนึ่งครับผมห้องข้างล่างครับ นี่ครับผม ห้องก็ใหญ่เหมือนกันครับห้องใหญ่ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับผม อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นทางเข้ามา มีพาขึ้นไปชมครับผม อันนี้ก็จะเป็นเปิดไว้นะเป็นหน้าต่างครับผมเป็นหน้าต่าง นี่เป็นชั้น2ครับ โอ้ตกใจหมดเลยครับผม ชั้น2ห้องน้ำก็จะมี2ห้อง ห้องบน ก็จะมีห้องใหญ่เหมือนกันครับห้อง นี่เป็นห้องบนอันนี้ห้อง ข้างบนกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งข้างบนครับ เป็นหน้าต่าง บรรยากาศดีครับผม มีหลายหลังเหมือนกันครับมีเยอะแล้วครับมีเยอะแล้วพี่น้องมีหลายหลังอันนี้ห้องเป็นห้องโถงครับห้องใหญ่เลยครับ ครับผมโครงการกำลัง สร้างครับผมโครงการที่ใหญ่เลยครับ เยอะมากครับ นี่ครับบรรยากาศก็ดีมากเลยครับ บรรยากาศก็ วิวดีครับผมวิวสวย ใครสนใจก็มาดูได้ครับมา จองครับผมมาจองมาติดต่อสอบถามได้ครับผม ก็หลังใหญ่นะครับหลังใหญ่อยู่ ดูครับ ก็หลังใหญ่นะ บรรยากาศก็ดีอันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านระเบียง ครับผม นี่ก็จะเสร็จแล้วครับบ้านตัวอย่างนะจะเสร็จแล้ว ก็มีหลายหลังตรงนู้นก็สวยครับ มันก็ทำหาเยอะมากเลยครับไม่รู้กี่ร้อยหลังครับผม โอ้สวย ครับ ไฟก็กำลังจะเข้ามาครับผมไฟ ระบบไฟฟ้าประปาครับผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว หลังคาก็จะเป็น หลังคากระเบื้องครับผมหลังคากระเบื้องจะเย็นดีมากเลยครับ เพราะมียื่นออกมานี่ประมาณจาก2 เมตรมั้งครับเนี่ยยื่นนี่ครับผม เหล็กอะไรยื่นออกมาเนี่ย2 เมตร หลังคากระเบื้องจะเป็นสี ออกสีน้ำตาลสีเทาครับผม ออกสีน้ำตาล นี่ก็คอนกรีตถนนก็ทำเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วทำแล้วระบบท่อระบายน้ำก็ทำเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมดูครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าไม่รู้ครับผมที่ผมดูข้างล่างครับผม ในห้องนี้ครับสวยครับดูเป็นตัวอย่างครับ แล้วก็จะเป็นห้อง ห้องเยอะครับมีห้องเยอะมากครับ นี่ครับอันนี้ก็ เหลือแต่ทาสีครับผมอันนี้ก็ นะครับเหลือแต่ทาสีครับผมแล้วก็มี ไม้เชื้อรา ดูเป็นตัวอย่างครับผม ดูเพื่อความสุขครับผมอันนี้ใหญ่มากกว้างเลย ห้องกว้าง นี่ก็เย็นดีนะครับเข้ามาข้างในเย็นมากเลยครับผมเย็นเพราะว่าข้างบนนี้เขาหุ้มฉนวนกันความร้อนทำหุ้มอย่างดีเลยครับ นี่ครับผมหุ้มอย่างดีครับ นี่ครับผม ฉนวนอย่างดีเลยครับผม สวยครับผมโครงสร้างเหล็ก คงทนมาตรฐานถาวรครับผม ว้า ครับ ก็ถือว่าดีครับผมชอบเลยครับ ดูครับหลังก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับใหญ่มากเลยสมราคานะครับ ก็ใหญ่ดีครับ อยู่ห่างจากเมือง ก็ไม่ไกลมากครับผม ก็ ประมาณสัก4 กิโล5 กิโลได้ครับผม3-4 กิโลครับที่สะดวกสบายครับผมอยู่ใกล้ สถาน เรียกว่าอะไรครับอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีหลายห้าง ครับผมก็ถนนก็กว้างขวางถนนก็ ใหญ่ครับผมกว้าง อันนี้ก็นี่ขนาดทำยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ครับผมถ้าทำเสร็จจะสวยขนาดไหนครับ ก็ไม่รู้จะบรรยายครับผมถ้า ทำเสร็จแล้วครับผม นี่ก็ทางลงครับผมทางลง นี่เสร็จก็ปูกระเบื้องครับผมปูกระเบื้องปูแล้วก็ ชมได้ครับผมชมได้ ดูกันยาวไปเลยครับอันนี้ก็ลงมาข้างล่างครับผมแต่ข้างล่างนี่จะโล่งโอ้ โล่งมากเลย ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับผม ติดต่อได้เลยครับผมติดต่อได้ ไปดู นี่ครับผมดู สวยครับ สวยงามครับผม นี่ครับ สีก็ สีนี้ครับผมสีไม้ข้างล่างจะครับ ก็มีพื้นที่ใสๆก็เยอะเหมือนกัน ก็ปลูกเขาเรียกว่าอะไรครับปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้ครับปลูก ดอกไม้ปลูกอะไรครับผมปลูก แล้วก็ตรงรั้วครับผมก็จะปลูกพวกกล้วยไม้พวกอะไร ครับ ด้านข้างก็ ประมาณนี้ครับ สวยดีครับผม ก็น่าอยู่นะครับผมสำหรับคนที่ ต้องการอยากมีบ้านเป็นของตัวเองครับผมอยู่ ก็รัศมีเมืองอยู่ประมาณในเมืองนี่แหละครับผมก็เขตเมือง ใครที่ทำงานอยู่ตรงนี้ หรือว่าต่างจังหวัดที่อยากได้บ้าน อยากมีบ้านอีกสักหลังสองหลังเข้ามาจอง มาติดต่อนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะจองกัน เปิดให้จองกันนานแล้วมั้งครับแต่ว่า ก็มาดูได้ครับผมว่าบ้านยังสร้างเยอะอยู่ครับหลายหลัง เยอะอยู่ ก็เห็นแล้วก็ใหญ่ โอ้อาครับผมสวย ดูดี ครับผม ถ้าฝันครับถูกรางวัลที่หนึ่งก็อยากจะจัดสักหลังครับผมจัดสักหลังหนึ่งครับพี่น้องครับจัดสักหลัง ถ้าเป็นอะไรครับผมแต่ว่าก็ต้อง แล้วแต่ดวงครับผมแต่วาสนาเรา นี่ครับจะสวยครับ ย้อนแสงนิ่งครับ หลังก็เหมือนกันเลยครับทุกหลังเลยครับ ถอดแบบมาเหมือนกันหมดเลยครับผม ยอมรับ วิศวะ ออกแบบสุดยอดมากเลย สถาปัตย์ครับผมสถาปนิกที่ออกแบบบ้านนี่สุดยอดมากครับยอมนับถือเลยครับผมยอมรับเก่งมากครับ กำแพงกระดา ถ้าทำเสร็จนี่หน้าฝนครับผมฝนตกมาแฉะไหมครับหน้าฝนนี่ฝนตกครับ สวยดีมากเลยนี่ก็ สวยครับ ที่สวยครับผม ที่สวยนู่นที่สวยนู่นที่สวยนี่ก็เริ่มทาสีแล้วนะ สวยๆเริ่มทาสีขึ้นแล้ว แต่หลังนี้ครับ หลังที่ให้ดูคือหลังนี้ครับ ที่ขึ้นไปชมได้ครับตัวอย่างครับผม ครับก็ เอามาให้ชมกันครับผม เอามาให้ชมกัน ดูข้างนอกครับผม เริ่มดูข้างนอก ทางออกครับ ไปชมนะครับ ดูได้ครับผม ก็ไม่ห่วงครับผมก็ให้ดูได้ครับเจ้าหน้าที่ก็เป็นกันเองใจดีครับ ก็ไม่ห่วงครับผมเพราะว่าต้องการอยากให้พี่น้อง ได้มี บ้านเป็นของตัวเอง ใครสนใจก็มาดูได้ครับ น่าจะมีทุกจังหวัดแล้วมั้งครับผมก็ไม่รู้ครับ แต่ที่นี่มีจังหวัดสุรินทร์การเคหะแห่งชาติ นี่ครับสวย สวยมากครับ ทาสีขึ้นสวยมาก วันนี้คูโบต้าครับผมคูโบต้า ไทยคูโบต้าโอ้ไม่ใช่รถเมกรถ ตักดินครับ นี่เราก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนี่ ต้นไม้ปลูกอะไรได้เลย ดูครับผมโอ้ สวยครับ โอ้ข้างหลัง สวยหมดแล้ว ครับผมให้ชมกันครับพี่น้องครับชมกัน